สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักของครูทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องสุดท้ายนะคะ เรื่องผลคูณเชิงเวกเตอร์ที่เราจะสอบกันในวันศุกร์นี้นะคะ อ่ะผลคูณเชิงเวกเตอร์เห็นไหม เวกเตอร์เขียนที่สองแบบใช่ไหมคะ อยู่ในรูปของปีกกาปิดแบบนี้หรือว่า ijk ก็ได้ใช่ไหมคะ อ่ะ แต่หลักการหาเนี่ยไอ้ก่อนหน้านี้คือจุดตรงกลางใช่ไหมอ่านว่า u v แต่อันเนี้ยคือหมายเหมือนคูณเนี่ย แต่อ่านว่า cross นะคะ กากบาทแบบนี้นะ เขาอ่านว่า cross เวกเตอร์ u เห็นไหมคะเวกเตอร์ u cross เห็นไหมคะ cross เวกเตอร์ v แบบนี้นะคะ แต่ตรงนี้คือจะเป็นการตัดแถวและหลัก ทิ้ง อ่ะเรามาดูกันเลยเนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะนักเรียน อ่ะ ให้ u เท่ากับเวกเตอร์ 2 2 1 ให้ v เท่ากับเวกเตอร์ v เท่ากับ 1 2 3 เขาถามว่าเวกเตอร์ u cross เวกเตอร์ v เท่ากับเท่าไหร่ อ่ะ เด็กๆเดี๋ยวนะ ถ้ามัน cross กันใช่ไหม i j k i j k i j k ตั้ง เห็นไหมคะ อันนี้คืออะไร2 2 1 2 2 1 เห็นไหมคะ v คืออะไรคะ1 2 3 1 2 3แบบนี้ เห็นไหมลูก แล้วเราอยากรู้ i ใช่ไหมเหมือนกับไอ้ก่อนหน้าที่เราเรียนเรื่องอะไรนะเมทริกซ์เห็นไหมตัดแถวนี้ อันนี้ เห็นไหมคะ มันก็จะเหลืออะไร เหลือตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวครูทำอีกทีหนึ่งนะ มือครูไม่นิ่งหนึ่ง เห็นไหมตัดแถวนี้นะ ตัดแถวแรกนะ เพราะเราอยากรู้ค่า i ใช่ไหม แล้วก็ตัดอันนี้ เพราะฉะนั้นอะไรคะ2 1 2 3เวกเตอร์ i เห็นไหมคะ ลบนี่ลบนะ ลบตามสูตรนะลูก เวกเตอร์ j คือตัดอะไรตัดนี่ตัดแถว2ก็เหลืออะไร นี่ เอามาใส่ เห็นไหมคะ2 1 1 3 เห็นไหม อีกรอบนะ ตัดนี้ ตัดนี้ก็จะเหลืออะไร2 1 1 3 เอามาใส่เวกเตอร์ j บวก เห็นไหมคะเครื่องหมายบวกตามสูตรนะคะ ต่อไป k นะ k ตัดตรงนี้ออก ก็จะเหลือ2 2 1 2 เห็นไหมคะ เวกเตอร์ k เห็นไหมลูก ต่อไปสัญลักษณ์แบบนี้คืออะไร การหาอะไรคะ det ในเมทริกซ์2คูณ2ถูกไหมไม่ใช่ absolute นะ การหา det นะเมทริกซ์2คูณ2นะ AD นี่ไง AD คือ6 6ลบ2ก็คือ4 เห็นไหมคะ แล้วก็ลบตามสูตรนะ แล้วก็ AD นี่เป็นเท่าไหร่คะ6ลบ BC ก็คือ1ก็เป็น5ต่อไป AD เป็นอะไรคะ4ลบ BC คืออะไรคะลบ2ก็คือ2ตอบแค่นี้เองเสร็จแล้วค่ะ เนี่ยอันนี้ข้อนี้เสร็จแล้ว ง่ายไหม เนาะ ต่อไปนะคะ อันนี้ ไอ้เมื่อกี้มาลักษณะเป็นปีกกาปิด แต่อันนี้เป็นลักษณะของ IJK IJK ลักษณะไหนก็ทำวิธีเดียวกันค่ะลูก อ่ะ เวกเตอร์ u นะคือ 2i ลบ 3j บวก k เวกเตอร์ v คือ 1 i 2ลบ 1 j ลบ 5k นะคะ แล้วก็เอา i j k มาตั้ง u ใช่ไหม u นะ u u cross v ต้องเอา u ขึ้นก่อน2ลบ3 1 2ลบ3 1 1ลบ1ลบ5เห็นไหมคะ1ลบ1ลบ5เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเราอยากรู้ i ก็คือตัดนี้ออก ตัดนี้ออกไปเลยคะลบ3 1ลบ1 5นี่ไง เห็นไหมคะ ต่อไป อันนี้ก็ลบตามสูตรนะ อยากรู้ค่า j ใช่ไหม นี่ ตัดนี่ก็จะเหลืออะไร นี่กามาใส่ เห็นไหมคะ เป็น j นะ ต่อไป k ตัด k ออกก็เหลือนี่มาใส่นะคะ สัญลักษณ์นี้คืออะไรคะ เนี่ย อันนี้คืออะไร บอกไปแล้วเมื่อกี้ คือการหาเดตในเมทริกซ์2คูณ2นะ AD เป็นเท่าไหร่ AD อะลบ3คูณลบ5เป็นเท่าไหร่คะ15 ถูกไหม15ลบลบ1ใช่ปะเพราะนี่มันคือลบ1ลบลบ1กลายเป็น16แล้วก็ลบลบของมันก่อนหน้านะ อ่ะ อันนี้เป็นอะไรคะลบ10ลบ10ลบ10กับลบ1เป็นลบ11ลบ11ลบเจอลบกลายเป็นเนี่ยลบ ตรงนี้ก็จะเป็นลบลบ11ก็จะกลายเป็นบวก11เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็เป็นราคา AD เป็นลบ2ลบลบ3ก็คือ1โอเคไหมคะ ต่อไปนะ นี่ เขาบอกว่า เนี่ยมันเป็นสมบัติของผลคูณเชิงเวกเตอร์ต่างๆนะคะ อ่ะ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่ง ให้เวกเตอร์ u เท่ากับ อันนี้คืออะไร ขนาดใช่ไหมเวกเตอร์ u เท่ากับ 4 ขนาดของเวกเตอร์ v เท่ากับ 3 นะคะ จงหามุมระหว่าง u กับ v เอ้ย โทษที มุมระหว่าง u กับ v เนี่ยเท่ากับ 30 จงหา นี่ อะไรคะ absolute ไม่ใช่ absolute ขนาดของเวกเตอร์ u คูณกับเวกเตอร์ v ถูกไหมนี่ไงตามสูตรมันอยู่นี่ คณิตศาสตร์เนาะ พอเปลี่ยนเรื่องไปก็การเรียกก็จะต่างกันนะคะ ดูนะ ตามสูตร หนูก็เอาสูตรมาใส่เลย ตรงนี้ เห็นไหมเอาสูตรมาใส่นะคะ นี่เขาให้มาครบหมดเลย เดี๋ยวครูมีออกอย่างนี้ด้วยเห็นไหม นี่นะ4เห็นปะ นี่เป็นเท่าไหร่3ไซน์30มีค่าเป็นเท่าไหร่1ส่วน2ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ มาต่อตรงนี้นะ มันไม่พอลูก เป็นเท่าไหร่คะ ตัดกัน 2 1 2 2 2 4 2คูณ3เป็น 6 เสร็จแล้ว แทนค่าจบ ข้อสอบวันศุกร์ครูก็แทนค่าจบเหมือนกันนะคะลูก เนาะ แต่ final เดี๋ยวอย่างที่บอกว่าต้องรอดูอาจารย์อีกท่านนึงว่าเขาออกยังไงนะคะครูจะบอกนะ อ่ะ วันนี้ ก็นี่มีการบ้านข้อเดียวนะคะ ทบทวนนะ ทบทวนนิดนึงนะลูกนะ เห็นไหมผลคูณเชิงเวกเตอร์นะ ไม่ว่ามันจะออกมาอยู่ในรูปของเหมือนวงเล็บปีกกาปิดแบบนี้ ก็เหมือนการตั้ง i j k แล้วก็เอาแถวเนี้ยตั้งใช่ไหมก็เอามานอน อันนี้ตั้งก็เอามานอนนะคะ อยากรู้ i ตัด i เห็นไหมอยากรู้ j ตัด j อยากรู้ k ตัด k ตรงนี้ก็เป็นการหา det ของเมทริกซ์2คูณ2คือ AD ลบ BC AD ลบ BC AD ลบ BC นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ U ใช่ไหม I J K V I J K ใช่ไหม I J K ตั้งเห็นปะอันนี้มันนอนอยู่แล้วก็คือจับนอนอยู่แล้ว อันนี้ก็นอนก็เอามานอนตรงนี้เห็นไหมคะ ตัด I อยากรู้ I ตัด I ลบนี่ตามสูตรนะ อยากรู้ J ตัด J อยากรู้ K ตัด K เห็นไหมคะ AD ลบ BC AD ลบ BC AD ลบ BC แบบนี้ เห็นไหมคะ ส่วนอันนี้ก็คือตามสูตรเลย แทนค่าตามสูตรจบเลยค่ะ เนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวให้ทำการบ้านเลยนะคะ เด็กๆของครู แล้ววันศุกร์นี้สอบแน่นอนของแท้ชัวร์ป้าบๆเลย วันศุกร์นี้สอบนะคะ 10 คะแนนเป็น 10 คะแนนสุดท้ายแล้วนะคะลูก เนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะเป็นงานทบทวนแล้วก็ติดตามงานสำหรับคนที่ไม่ได้ส่งงานครูนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวครูจะบอกคะแนนเก็บนะคะ เด็กๆ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ลืมการบ้านนะคะ 1 ข้อนะคะ การบ้าน 1 ข้อนะคะลูก